ครับ วันนี้เราจะมาแต่งค่าวก้อมนะครับ อาจจะเป๋น 4 บาทหรือ 5 บาทนะครับ ก็ค่าวก้อม ผมได้คือวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ออกเขียนมาเป๋นผังนะครับ โดยใจ๊ต้นแบบก็คือค่าวสี่บทและค่าวหงส์หินนะครับ ก็หันเปิ้นเขียนจะใด ผมก็หันท่านพญาพรหมเปิ้นเขียนได้ ผมก็ล้อเลียนมาต๋ามนั้นนะครับ เอาเลียนมาต๋ามนั้นนะครับ ค่าวก้อม 4 บาทนั้นมันจะขึ้นด้วย อันนี้ก็คือบาทก้อมครับ ผมฮ้องเองนะครับ ความจริงแล้วมันเป๋นบาทตี้สองในค่าวยาวนะครับ ไอ้บาทตรงนี้เนี่ย บาทตี้สองของค่าวก้อมเนี่ยนะ มันเป๋นบาทตี้สามในค่าวยาวนะครับ ก็ผมฮ้องว่าเป๋นบาทสลัดขึ้นนะครับ สลัดหางขึ้นนะครับ บาทตี้สามของค่าวก้อมเนี่ยก็คือในค่าวยาวเปิ้นจัดเป๋นบาทตี้หนึ่งนะครับ ผมฮ้องเป๋นบาทสลัดลงนะครับ ค่าวจะมีอยู่สามบาทเต้าอี้นะครับ บ่มีแบบอื่นแล้วนะครับ ยกเว้นเปิ้นบางเขียนยาวๆ เปิ้นจะเอารวม ฉันทลักษณ์รวมกั๋นก็จะเป๋นค่าวรวมบาทนะครับ ก็อันนั้นก็ว่ากำๆ นะ บาทตี้สี่เนี่ยก็คือบาทก้อมตังบนเนี่ยนะครับ บาทเดียวกั๋นนะฮะ เหมือนกั๋นหมดนะครับ เหมือนกั๋นหมดนะครับ ทีนี้เฮาจะมา ถ้าจะแต่งเป๋น 5 บาทแล้วเนี่ยใด ก็เอาฉันทลักษณ์บาทสลัดขึ้นนี่แหละ บาทตรงนี้มาต่อแถมบาทนึ่งนะครับ ก็เป๋นค่าว 5 บาทนะครับ หรือเฮาเขียนเต้าอี้แล้วเฮาเอาฉันทลักษณ์หัวจั่วค่าวยาวมาแปะหัวตังบนนี่นะครับ มันก็เป๋น 5 บาทแล้วนะครับ ก็สุดแล้วแต่จะแต่ง 5 บาทบน 5 บาทลุ่มก็สุดแล้วแต่นะครับ วันนี้เฮาจะแต่ง 4 บาท ก็คือค่าวก้อม 4 บาทก่อนนะครับ แล้วก็จะไปต่อ 5 บาท 5 บาทลุ่มนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ จื้อเรื่องนี่เฮายังบ่ใส่เตื้อนะครับ ยังบ่ฮู้ว่าเป๋นเรื่องใดได้นะครับ ในฉันทลักษณ์ค่าวก้อมเนี่ยนะฮะ วรรคแรกก็จะลงด้วยเสียงตรีนะครับ เสียงตรีนะครับ ในต๋ามแบบฉบับของท่านพญาพรหมนะครับ จะเสียงตรีสั้นหรือเสียงตรียาวก็สุดแล้วแต่นะครับ ถามว่าจะลงเสียงอื่นได้ไหม ก็ทั่วไปเปิ้นก็เขียนกั๋นนะครับ เสียงจัตวาก็มีนะครับ แต่ตรงท้ายนี่มันก็จะต้องลงโทพิเศษเหมือนกั๋นนะครับ ตรงก๋างนี่มันก็จะต้องลงจัตวาเหมือนกั๋นนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงจุดนี้นะครับ แต่จุดนี้ก็ใผจะเขียนเสียงจัตวาก็บ่เป๋นหยังนะครับ ก็ในค่าวหงส์หินเปิ้นอย่างเสียงโทพิเศษเปิ้นก็มีนะครับ เปิ้นก็มีนะครับ ผมก็หันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่จะเขียนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป๋นเสียงจัตวาละ มันจะจ๊อย มันจะเหมือนกั๋นสองวรรคอะครับ ทีนี้มันบ่ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง มันต๋ามไอ้คอนเซปต์ของจ๊อยแล้วนะครับ มันขึ้นเสียงตรีแล้วครับ มาลงเสียงจัตวา มาโก๊งไปสามัญ ไปจบโทพิเศษนี่ มันขึ้นลง ขึ้นลง ลง มันลักษณะจ๊อยมันก็จะม่วนนะครับ แต่ถ้าเฮาไปลงเสียงจัตวาตรงนี้ มันก็มาจัตวานี่แหละ มันก็ซ้ำกั๋นอยู่เนี่ย ก็เหมือนเพลงอะ ไปฟังเพลงนะ มันซ้ำกั๋นอยู่หั้นนะ มันลักษณะซ้ำๆ กั๋น มันก๋าน นักค่าว นักกลอน นักกวีเปิ้นบ่ค่อยทำกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องลอกแบบนะครับ มาเลียนแบบมาจากท่านพญาพรหมนะครับ เอาทีนี้เฮามาแต่งเลยนะครับ อันกำแรก วรรคแรกนี่จะเป๋นสามกำหรือสี่กำก็ได้นะครับ วรรคตี้สามนี่จะเป๋นสามกำหรือสี่กำก็ได้นะครับ ย่อมได้นะครับ ห้ากำก็ยังมีนะครับ ก็แล้วแต่จะแต่งนะครับ นั่ง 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 โจ๊ะโมะ โจ๊ะนะครับ โจ๊ะ โจ๊ะเสียงตรีนะครับ เสียงตรีใจ๊ตั๋วจะนะครับ โจ๊ะ นั่ง โจ๊ะ โจ๊ะโมะ โมะเสียงตรีก็ใจ๊ตั๋วมะนะครับ ตั๋วจะ ตั๋วมะ โจ๊ะโมะ นั่งโจ๊ะโมะนะครับ โจ๊ะโมะ โมะเสียงตรีต๋ายนะครับ เสียงตรีต๋าย นั่งโจ๊ะโมะ เมอะ เมอะ เมอะนี่ถ้าเฮาบ่ถนัด เฮาเขียนเมอหื้อก่อนนะครับ เมอ เฮาเขียนเมอหื้อก่อนนะครับ แล้วเฮาใส่ไม้กะไปมันก็เป๋นเมอะครับ อย่างนี้นะ เมอะนะครับ เมอะ เมอะอิง เมอะอิงข่ม ข่ม ข่ม ข่มเติ๋น เอ๊ะ คนรุ่นใหม่จะฮู้ว่าบ่เกยหันแล้วก็ข่มเติ๋นเนี่ยนะครับ ข่มเติ๋นก็คือในบ้านแบบโบราณนะครับ เปิ้นจะมีแป๋งเข้าไปแล้วเปิ้นมีห้องนอนนะครับ นอกมาก็ นอกห้องนอนออกมามันก็จะเป๋นห้องรับแขกอะครับ ห้องรับแขก เปิ้นฮ้องว่าเติ๋นนะครับ เติ๋น ทีนี้ป๋ายเติ๋นมันก็จะมาสุดตรงตี้จะลงบันไดนะครับ มันเป๋นจานน่ะ มาเถิงจานนั่นนะครับ ทีนี้มันจะยกระดับกั๋นระหว่างจานกับเติ๋นเนี่ย เติ๋นมันจะยกระดับนั่นนะ ประมาณเกิ่งศอกนะครับ ประมาณคืบกว่าๆ นะครับ ก็ ไอ้ขอบ ไอ้เติ๋นเนี่ยนะ เปิ้นฮ้องว่าข่มนะครับ ขอบเติ๋นเนี่ยนะ ขอบก็คือขอบเติ๋นนั่นนะครับ โบราณเปิ้นฮ้องว่าข่มนะครับ ข่มเติ๋นนะ ข่ม ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ทำเป๋นเมิน ทำ จะเอาทำหรือตำนะครับ อันหน้ามันตำนะครับ บางตี้เปิ้นก็ บางท้องถิ่นเปิ้นก็ตำได้นะครับ ตำเป๋นเมิน ตำเป๋นเมิน หรือทำเป๋นเมิน สมัยนี้มันทำนะครับ ก็สุดแล้วแต่จะเขียนนะครับ จะเอาทำหรือตำก็บ่ว่ากั๋นนะครับ ตำ ทำเป๋นเมิน เป๋น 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 โบราณเปิ้นเขียนไว้เต้าอี้นะครับ เปิ้นบ่มีไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดหรือไม้ไต่คู้อย่างนี้นะครับ เป๋นนะครับ อันนี้มันเป๋น มันบ่มีเป๋นนะครับ มันบ่เป๋นนะครับ มันดิ้นบ่ออกนะครับ วันนั้นผมเขียนไปกำอย่างนี้ มันถ้าจะเขียนผิดนะครับ ถ้าสะกดด้วยตั๋วดะนะครับ อันนี้มันเปดได้นะครับ จะหื้อมันเป๋นเป็ดเหรอ เป็ด ดุกดิกดุกดิ้นดุกดิ้น มันเป็ด มันต้องใส่ไม้จัตวาอย่างนี้เหรอ เป็ดนะครับ ถ้าผมเขียนผิดไปก็ขอโทษเลยนะครับ ขอแก้ไขนะครับ ถ้าอย่างนี้มันนี่ไง อันนี้มันเปดนะครับ เปด ถ้าอี้เราซัดไม่ซัดเนี่ย เป็ดนะครับ โปรดเข้าใจไว้ด้วยนะครับ เป๋นนะครับ ทำเป๋นเมิน เมิน เมินก็ตรงตั๋วเลยนะครับ เมิน เมิน บ่ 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 บ่เหลียว บ่เหลียว เหลียวนี่ไม้เก๋เปิ้นตัดออกไปนะครับ เปิ้นบ่มีนะครับ บ่เหลียวนะครับ เหลียว บางครั้งเปิ้นแอคเซนต์ออกมา เปิ้นเหลียวอีก มันก็แล้วแต่จะ ก็จะออกนะ ผ่อ ผ่อนี่มันบ่เหมือนบ่อนี่นะครับ ผ่อมันจะต้องมีอะกัญญอนนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเอามาใส่แล้ว มันบ่ใจ้กำพิเศษนะครับ อันนี้มันเป๋นกำพิเศษนะ บ่อน้ำนี่นะครับ บ่อเนี่ยนะ บ่อนี่ความจริงแล้วมันก็ต้องมีอะกัญญอนอี้เหมือนกั๋นนะครับ แต่ในโบราณเปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่า อ๋อ เอาแค่นี้ บ่อ บ่อไม้นะครับ ถ้ามีอะกัญญอน บ่อน้ำ อย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้มันผ่ออี้เปิ้นบ่ได้ตกลงกั๋นไว้นะครับ มันจะต้องไม้ก๋อนะครับ ไม้ก๋อ ผ่อนี่นะ ผ่อ หน้า หน้าเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วนะนะครับ หน้า ทีนี้เอามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ ก็คือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ก็แล้วประกอบกำขึ้นมาก็แบบภาษาไทยนะครับ ประกอบกำขึ้นมาก็แบบภาษาไทยผสมผสานล้านนานะครับ บางครั้งสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะครับ ก็จะต้องดัดแป๋งกั๋นไปนะครับ เพิ่มพ่อง เอาออกพ่อง อย่างนี้นะครับ นั่งนะครับ ยืมตั๋วนอหนูมาเป๋นตั๋วนะนะครับ นั่ง นั่งโจ๊ะนะครับ โจ๊ะ ยืมตั๋วชอช้างนะครับ มาเป๋นตั๋วจะนะครับ ตั๋วจะนะครับ อันนี้อ่านว่าโจ๊ะนะครับ บ่ใจ้โชะนะครับ นั่งโจ๊ะโมะ โมะ โมะนะ อันนี้โมะแล้วนะครับ โมะ เมอะ เมอะ เมอะในภาษาไทยเปิ้นอ่านอย่างอี้แล้วนะครับ เปิ้นบ่มีไม้กินะครับ เฮาก็บ่ต้องเอามาละ แต่ถ้าสมมติว่าเป๋นแบบตี้ 1 เนี่ย เปิ้นเอามาหมดนะครับ เปิ้นก็จะใส่อี้ตวยนะครับ แบบตี้ 1 เปิ้นเอามาทุกสัญลักษณ์อักษรนะครับ เมอะ อันนี้เมอะแล้วนะครับ อันนี้แบบ 2 นะครับ อิง อิงคม อิงคมเติ๋นนะครับ เติ๋น มาต๋ามตั๋วแล้วนะครับ เติ๋นนะ ตั๋วตะ ตั๋วไม้กิ ตั๋วนะนะครับ ทำ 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 ตั๋วนี้เฮายืมตั๋วทอทงแล้วก็มาเป๋นตั๋วทะนะครับ ทำ ทำเป๋น เป๋นเปิ้นบ่มีไม้ซัด หรือไม้ไต่คู่ เฮาก็บ่ต้องเอามาแล้วครับ เมินนะครับ เมิน ทำเป๋นเมิน บ่ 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 เฮาบ่ต้องเอาไม้ก่อไม้กั๋งนี่มาแล้วครับ มา บ่ต้องเอามาแล้วครับ เอาแค่นี้ก็บ่แล้วครับ บ่เหลียวนะครับ เหลียว หันก่อฮะ สระเอียว สระเอียเนี่ยมัน ถ้าเอาประกอบเป๋นภาษาไทยแล้วมันจะต้องมีครบนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นลดรูปนะ ไม้เก๋เปิ้นบ่ใส่นะครับ หันก่อครับ ในภาษาล้านนาสระเอียเปิ้นบ่มีไม้กี๋นะครับ ไม้กินี่นะครับ อย่างเงี้ยมันก็สลับ มันตรงกันข้ามกั๋นนะ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องประกอบแบบไทยนะ เป๋นหลักนะครับ ผ่อ ผ่อ ผ่อหน้า หน้า หน้าเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ ทีนี้เอามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 แล้วครับ แบบตี้ 3 นี่ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยทั้งดุ้นนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ภาษาล้านนาตังบนนู้นนะครับ ฟังนะครับ เอาหูฟังนะครับ ต๋าหลับเนี่ยนะครับ บ่ต้องไปผ่อก็ได้นะครับ เอาหูฟัง ภาษาล้านนาออกมาได้เขียนไปอย่างนั้นนะครับ แต่ก็อย่างว่านะ มันเนื่องด้วยก๋านผันเสียง ระบบก๋านผันเสียงของภาษาล้านนา ภาษาไทยมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปผิดแผกแตกต่างกั๋นอยู่ตรงตี้เสียงโทและเสียงโทพิเศษนะครับ มันจะเขียนได้บ่เหมือน เสียงมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องดัดแป๋งกั๋นตรงนั้นนะครับ ถ้าบ่อั้นเขียนบ่ได้นะครับ เอามาเขียนเลยนะครับ นั่ง นี่เฮาหลับต๋าเลยนะครับ เขียนไป นั่ง ภาษาไทยเปิ้นเขียนอย่างไรนะ นั่ง นั่ง เขียนอย่างนี้แหละครับ นั่งนะครับ นั่งโจ๊ะนะครับ ได้ยินเสียงโจ๊ะแล้วมันต้องเอาจอจานเขียนนะครับ อันนี้เหรอ นี่มันโจะ โจะ มันโจะ เสียงเอกอะครับ มันโจะ โจ๊ะอะไรเนี่ยได้ โจ๊ะใส่เสียงตรี เอ้ย ไม้ตรีก็ เสียงตรีก็ใส่ไม้ตรีไป โจ๊ะ อันนี้โจ๊ะ นั่งโจ๊ะโมะ โมะ อันนี้โมะละ ภาษาไทยมันโมะละ เหมือนกั๋น แล้วไป นั่งโจ๊ะโมะ เมอะ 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 อันนี้ก็เมอะแล้วนะครับ เมอะอิง เมอะอิง ข่ม ข่มเติ๋นนะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นเตินนะครับ เสียงสามัญนะครับ อ่านแบบภาษาไทยอะ เติ๋น เติ๋นใส่ไม้จัตวานะครับ ตัวจอจาน ตัวตอเต่านี่เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ มีอยู่เก้าตั๋วนะครับ เพราะฉะนั้นผันได้กู้เสียงครับ เติ๋นนะครับ เติ๋น ทำ ทำ ได้ยินเสียงทำแล้ว ทำภาษาไทยเปิ้นเอาทอทหารเขียนนะครับ เป๋นนะครับ เป๋น อันนี้มันเป๋นนะครับ เป๋น อันนี้มันเป๋นนะครับ ใส่ไม้จัตวาข้างบนเนี่ย เป๋นนะ เมิน นะ เมิน บ่ บ่เหลียว เหลียวละ ใผเวลาอ่านแต๊ๆ เปิ้นอ่านอย่างเหลวอยู่ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ลูกเล่น ผ่อ ผ่อหน้า หน้าเสียงโทพิเศษนะครับ หน้า หันก่อครับ หน้าเสียงโทพิเศษนะ ตั๋วภาษาล้านนานะครับ ตั๋วนะนะครับ ไปซ้อนตั๋วหะนะครับ เป๋นตั๋วนะนะครับ มันโดนไม้ขอจ๊างไป หน้านะครับ อันแบบตี้สองนี่แหละครับ ยืมตั๋วหอหีบแล้วตั๋วนอหนูมาเป๋นตั๋วนะนะครับ โดนไม้ขอจ๊างไปก่อ หน้า เหลียวผ่อหน้านะครับ อันลุ่มนี้แหละครับ อันลุ่มนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ เพราะนั้นก็ต้องอ่านแบบภาษาไทยนะ อ่านภาษาไทยก็ เหลียวผ่อหน้า <laughs> เสียงโทปกตินะครับ หน้า <laughs> คนไทยเปิ้นก็อ่านอี้นะครับ หน้านะครับ ภาษาไทยเปิ้นอ่านอี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะหื้อมาเป๋นเสียงโทพิเศษไปตวยปู๊นบ่ได้นะครับ ความจริงมันบ่ใจ้อย่างนั้นนะครับ มันต้องพิสูจน์กั๋นนะครับ เมื่อภาษาไทยเปิ้นบ่ขึ้นบ่เถิงเสียงโทพิเศษนะ เปิ้นบ่มีไม้ เปิ้นฮ้องไม้โทพิเศษอะครับ ไม้วรรณยุกต์อะนะ เปิ้นบ่มีหื้อนะ เพราะฉะนั้นเขียนบ่ได้แล้วครับ ใผจะเขียนก็เขียนบ่ได้แล้วครับ ยกเว้นนะครับ ตั๋วใผตั๋วมันนะครับ ในส่วนตั๋วผมก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ประดับ เอาจุดประดับไว้อย่างอี้นะครับ เพื่อฮู้ไว้ว่า อ้อ ใผก็จ้างตี้เป๋นคนไทย ฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่เฮียน บ่ได้เกยเฮียนภาษาล้านนามาน่ะ ถ้าอ่านในแบบฉบับตี้ผมเขียนแล้วนะครับ กำตี้มีจุดประกอบไม้โทนี่ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ผ่อหน้านะครับ บ่ใจ้ผ่อหน้านะครับ เวลาถ้าเฮาผ่อหน้านี่ เฮาผ่อหน้านี่มันจ๊อยบ่ได้แล้วครับ มันจ๊อยบ่ได้แล้วครับ เสียงมันบ่ไปครับ เสียงมันบ่ได้แล้วครับ มันต้องหน้านะครับ หน้านะครับ กำตี้เป๋น อย ต้องอ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ กำตี้เป๋นยอยักษ์โดดๆ ออกเป๋นเสียงตั๋วยะนะครับ อ่านเป๋นยอยักษ์เมืองนะครับ หันก่อครับ แล้วท่านจะได้สำเนียง ใผก็จ้างตี้เป๋นคนไทย ฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนานะ บ่ได้เฮียนมานะ อ่านแล้วจะได้สำเนียงล้านนานะครับ นั่งโจ๊ะโมะ เมอะอิงข่มเติ๋น ทำเป๋นเมิน บ่เหลียวผ่อหน้า หันก่อครับ วันพูกนี้เฮาต่อบาทตี้ 2 นะครับ